สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจ๊ไก่ Channel นะคะ วันนี้เจ๊ไก่จะพามาทำน้ำยากะทิไก่โคราชนะคะ เรามาเข้าครัวกันค่ะ มาชมกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเรามาดูกันนะคะ อันนี้เจ๊ไก่ไม่ได้ อันนี้ต้มมาแล้วค่ะ ไม่ได้ทำให้ดูตอนต้มนะคะก็แค่เอาใส่หม้อแล้วก็ต้มค่ะอันนี้ต้มมาแล้วนะคะอันนี้เป็นเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่แล้วอันนี้ก็เป็นเครื่องค่ะเครื่องเป็นพริก มีกระชายมีหัวข่ามีหอมกระเทียม ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ พริกที่เราจะทำน้ำยานะคะ แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้น แล้วก็ซุปเปอร์ค่ะซุปเปอร์ตีนไก่นั่นเองนะคะ แล้วก็มีกระชายค่ะ เราจะเอา ไก่กับเราจะเอาเครื่องตัวนี้ไปปั่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปปั่นตัวนี้เสร็จ แล้วก็เราก็จะเอาไก่ใส่นะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเราก็เอาน้ำมันใส่ลงไปในหม้อที่เราจะผัดนี่นะคะผัดเครื่อง หลังจากที่เราผัดเครื่อง น้ำพริกนะคะ หลังจากที่เราผัดเสร็จแล้วเราเอาไปปั่นเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ทั้งเนื้อไก่ทั้ง เครื่องผสมกันแล้วนะคะก็เอาใส่หม้อลงผัดนะคะ เอาลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ เอาผัดให้หอมนะคะ น้ำยากะทิไก่โคราชทำง่ายนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ ถ้าเจ๊ไก่ทำได้ ทุกคนต้องทำได้ค่ะมันเป็นอะไรที่ง่ายมากค่ะ เดี๋ยวผัดอีกสักหน่อยค่ะ เติมน้ำมันอีกนิดนึง กะทิก่อนนะคะ ผัดให้เขาหอมสักหน่อยค่ะ หอมเครื่องน้ำยามากเลยค่ะเพื่อนๆ ใครได้กินมั่งคะฉุนนะคะเนี่ย ทำอาหารไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ และอีกอย่างสำหรับชีวิตคนไกลบ้านอย่างเจ๊ไก่นะคะ ถ้าอยากทานอะไรก็ต้องสรรหาเอามาทำค่ะ เครื่องครบมั่งไม่ครบมั่ง ก็ว่ากันไปค่ะ ผัดไปอีกสักหน่อยนะคะ ให้เครื่องเขา หอมๆค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ จามกันเลยค่ะ อันนี้คือน้ำที่เราเอาไปต้มไก่ต้มพริก ต้มเครื่องทั้งหมดนะคะ เราไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆ เราจะเก็บเอาไว้ใส่ในตัวน้ำยาค่ะ Did you smell? Yeah, a bit smell. สามีเขายืนอยู่ใกล้ๆ เขาไม่กล้าคุย You can talk, darling. It doesn't matter, yeah? ใส่น้ำนิดนึงค่ะ น้ำยา ผัดเราหอมแล้ว แล้วก็เอาน้ำที่เราต้ม ไก่แล้วก็ต้มเครื่องเทลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีอาจจะไม่ แดงไม่อาจจะไม่จี๊ดจ๊าดมากแต่ เจ๊ไก่ว่าเผ็ดใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราใส่ลูกโดดลงไปค่ะ แล้วตามด้วยกะทินะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ
Watch what you do with your finger.
โอเค thank you กะทิเทกะทิลงไปเลยค่ะ อยู่ ต่างบ้านต่างเมืองก็ไม่มีกะทิสดใช้นะคะ มีแต่กะทิกระป๋องค่ะ พึ่งอาหารกระป๋องนะคะ อยู่เมืองนอก Sound like somebody motorbike.
Mm-hmm.
กะทิติดกระป๋องอย่าให้เหลือค่ะ เสียดายของ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ สีสันสวยไหมคะ การปรุงรสก็ไม่ได้ยากค่ะ เจ๊ไก่จะใส่ ผงชูใจค่ะ ผงชูรสค่ะ ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้เจ๊ไก่ทานนะคะ ใส่ ทำกับข้าวไม่มีผิดมีถูกค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่น้อยก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่า ไม่ได้รสอย่างที่เราต้องการเราก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ แล้วก็ใส่ผงฟรุ้งฟริ้งใส่ผง คนอร์บ้านเราค่ะ โอเค ทีนี้รอให้เขาเดือดหน่อยหนึ่งนะคะ แต่เจ๊ไก่ว่าไม่รอให้เดือดเลยค่ะ เอาซุปเปอร์ใส่เลยค่ะ มีซุปเปอร์นะคะ แล้วก็ มีซุปเปอร์ค่ะ แล้วก็มีลูกชิ้นปลา ทำเองค่ะ หน่อยนึง กระชายค่ะ กระเด็นกระเด็น ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะ ให้เขาเดือดแล้วเราจะมาชิมรสกัน โอเคค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราเบาไฟหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเราเบาไฟหน่อยนึงค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ น้ำยากะทิไก่โคราชนะคะ เดี๋ยวเราใส่ ผักชีค่ะ ตัดเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ ใส่ผักชีลงไปนะคะ ผักชีต้นหอม ใส่ผักชีลงไป ผักชีต้นหอมลงไป เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ค่ะ ซุปเปอร์ค่ะ ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ ชิมรสชาติแล้วค่ะ รสชาติพอดีค่ะ นี่ค่ะ ตักให้ดูเลยค่ะ เน้นๆค่ะ เน้นๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยากะทิไก่โคราชนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เพื่อนๆก็ทำได้ค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามให้เจ๊ไก่ด้วยนะ Subscribe ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ